แป๊บนะเดี๋ยวผมเอาไปแปลก่อน แปลเป็น ภาษาไทย ไม่ใช่ก๊อปอะไรมาเนี่ย Anime Royale คือเกมป้องกันหอคอยสุดอลังการที่คุณรอคอย ดื่มด่ำไปกับโลกอนิเมะ เรียกฮีโร่ที่คุณชื่นชอบออกมาต่อสู้ในสนามรบ จัดวาง unit อันทรงพลังที่มีกลยุทธ์ปลดปล่อยว่าต่อว่าจะไม่หยุดยั้ง และนี่คือเวลาที่ผมเสียไป map นี้เป็นเวลา 48 ชั่วโมง 2 วัน แต่ทำไมในนี้มันขึ้น 9 ชั่วโมงผมก็ไม่เข้าใจ ตอนนี้สิ่งที่ผมมีก็ มี unit มิติเกือบครบครับขาดคานิกิกับ ตัวรับมันชื่อฟรีเลน ซึ่งผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันฟรีเลนแต่ว่าอยากได้เพราะว่ามันเป็นตัวรับ ลงประตูหาเกือบ 2 วันเต็มๆ ไม่มาสักที อันนี้ก็คือกระเป๋าของผมนะครับ ที่เล่นไป เกือบ 2 วันเต็มๆ มีอยู่แค่นี้แล้วก็ trade ไม่มา trade ยังไม่มา VIP อะไร game pass ผมยังไม่ได้เติมนะครับ ก็ quest ที่มัน bug อยู่ น่าจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ซื้อ VIP มันน่าจะเป็น quest ที่ เป็น quest ของ VIP ที่ผมทำเสร็จแต่ว่ามันรับไม่ได้เพราะผมไม่ได้เติม VIP ล็อบบี้สวยมาก ผมชอบซากุระมาก เหมือนต้นไม้ world อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอะ Earth Tree อ่ะ มันเป็นแบบซากุระอนิเมะ มีเป็นร้านค้าด้วยนะครับ ยังไม่มา มี raid guild ก็กำลังน่าจะเอาเข้ามาภายหลัง ค่อนข้างครบ มีโค้ดด้วย เดี๋ยวผมใส่โค้ดไว้แล้วกันใต้คลิปเผื่อใครอยากได้ แต่ไม่แน่ใจว่าหมดอายุวันไหนนะ วันนี้ผมทำอะไรเดียลง raid ให้ดูแล้วกัน ลง raid แบบคนเดียวโซโล่อะไรงี้ ของที่ต้องเตรียมก็ไม่เยอะครับ ผู้เล่นใหม่เวล1ก็หาได้ ยากามิไลครับ buff ตัง นามิ buff ตัง ผมจะเอามาดาระลงแล้วกัน ปกติผมจะเอาฟิเซอร์ลงเพราะฟิเซอร์มันเก่งเก่งมาก คือวางปุ๊บมันตีตัวบินได้เลย ถ้าด่านไหนที่แบบไม่มีเกาะนะคือแบบฟิเซอร์เก่งมาก ถ้ามันไม่มีเกาะ แต่ผมจะมี buff ลุงนะมาดาระ ใครไม่มีก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นผ่านหรือเปล่า แต่ผมมีอ่ะ นี่ซื้อตั๋วตรงนี้ได้ครับ 2,000 ต่อ 1 ตั๋ว ผมมี2ตั๋ว ผมไม่ซื้อแล้วกัน เก็บตังค์ไว้ ตอนนี้มันก็จะมี2ด่านนะครับ เป็น ถ้าจะ evo ฟิเซอร์เนี่ย มันเป็นตัว กรอบเป็นตัว legend แล้วก็เอามา evo ได้ ก็อีกตัวนึงมันเป็นอูคิโอล่าเป็น legend เหมือนกัน evo เป็นลุงได้ อันนี้มี2ตัว ผมจะ คนส่วนใหญ่เขาน่าจะชอบฟิเซอร์กันมั้งฟิเซอร์มันเก่งมาก ผมว่าแนะนำหาฟิเซอร์ก็ได้ ดีมาก งั้นผม มาลงให้ดูแล้วกัน แนวทางการเล่นก็หลังบ้านครับ ง่ายสุดละ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะด้วย เริ่มมาผมจะวางตัวตัง ให้ครบเลยนะครับ นามิจะวางได้4แล้วก็ไลท์อ่ะจะวางได้ 1แล้วก็วางไลท์ครับ ประมาณนี้ ผมสามารถโซโล่ผ่านทั้ง2ด่านเลยนะไอ raid อะแต่ว่าลงอันนี้ให้ดูเพราะว่าฟิเซอร์มันน่าทำสุดอะเพราะว่าทำแล้วน่าจะคุ้ม ตัวตังผมวางไว้อย่างนี้เลยนะไม่อัพเลยไม่อัพไม่อะไรเลย หลังบ้านเล่นประมาณตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยประมาณนี้ก็ได้ เนี่ยครับอัพให้มันเป็นขั้นแบบตียาวนี่ก็เก่งแล้วนะผมว่า อัพเรื่อยๆจนกว่าจะได้ขั้นนี้แหละครับขั้นที่4มันจะตีบินได้ไหลยาวให้ไม่ต้องเครียดโอ้ลงชิวๆระบบ gameplay ผมชอบมากมันค่อนข้างเร็วมันไม่อืดอาดอะเหมือนเกมอื่นที่ไปลองมันอืดอาดนิดนึง อันนี้มันขนาด 1.25 มันยังรู้สึกเร็วลื่นดิ แล้วก็ขาดอีกตัวนึงขาดไม่ได้เลยโจทาโร่ฮะ ยิงของต้องมีจริงตัวนี้ ผมบอกเลย โจทาโร่เก่งมาก คือวางปุ๊บมัน ตีสตันเลยอ่ะ โคตรดี เนี่ยครับ วางไว้สักตัวพอ มาดาระลงต่ออ้าว มาดาระตัวแรกเราได้ตีบินเราก็ปล่อยขั้นสุดท้ายไว้ก่อนค่อยอัพ เรามาอัพตัว2เลย ค่อนข้างยากนะครับคอนเทนต์เกมนี้พวก raid พวกลิฟอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเกิดทุกๆ30นาทียากมาก ลงคนเดียวเนี่ยยากมากแต่ลิฟผมไปลองโซโล่มาก็ผ่านแค่ไอ ระดับ rare ครับมันเป็น raid ระดับ rare ด่านนี้แหละด่านนาเมกผ่านอยู่แต่ด่านอื่นยังไม่เคยลองน่าจะไม่ผ่านยาก โอ้ชิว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  โจทาโร่นี่บอกเลยตัวแบกมาก คือมันดีมาก ดีแบบไม่อวย เนี่ยดูดิมันตีแบบแล้ว stun นานด้วยนะประมาณ1วิได้เลยอะ เล่นอย่างง่าย อ๋อ แต่ด่านเนี้ย raid นี้ด่านนี้มันดีอย่าง มันไม่มีตัวบิน ก็คือเอาตัวอะไรมาเล่นก็ได้อะที่จริงนะผมเอามาดาระให้ดูเพราะว่า ส่วนใหญ่น่าจะมีมาดาระนะ เพราะว่า มันเป็นตัว all in one อะแบบ ยังไงมันมีพวกมันเล่นได้ทุกคอนเทนต์อะมันเก่ง แอบหลุดๆอยู่นะเนี่ย แต่ไหวไหวไหวชิวไหวชิว นี่ขนาดบัฟลุงยังรู้สึกตึงๆอยู่นะ ผมว่าเอาคานิกิเอาแชงมันก็ง่ายนะ เพราะว่ามันตีแรงอะ ไม่มีตัวบินด้วยเล่นง่าย โมเดลเกมนี้ก็ ค่อนข้างดีครับ ชอบ ใช้ได้เลย gameplay ก็โอเคเลย โจทาโร่สักตัวไป อัพ3ขั้น2ขั้นเนี่ย ให้วงมันกว้างๆ มันตี knockback ด้วยอ่ะ โคตรเก่งอ่ะ ดูดิ จึ๊ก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  ปล่อยไหล ปล่อยไหล บอสจะมาแล้วฮะ บอสมาแล้วเลือด900,000เลือด1 ล้าน ของจริงมะล่ะ ใครที่จะมาลองโซโล่เตรียมของเยอะๆหน่อยนะ ค่อนข้างตึงเลย ค่อนข้างตึงเลย ตึงจนเกือบแตก ลืมเปิดเอฟเฟกต์ให้ดูเลยไอ้ <laughs> เว็บสุดท้ายแล้วเพิ่งมาเปิด ผมปิดเพราะว่าเวลาเล่นผมชอบพับจอดู YouTube ไง ก็เลยปิดเอฟเฟกต์ ดูโจทาโร่ดูโจทาโร่ ปุ๊บ นี่เป็นไง เอฟเฟกต์ อูเรอร์อูเรอร์ มาดาร่าก็ ซูซานโนะครึ่งตัว ก็นี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งครับอุคิโอล่าอีโวเหมือนกัน ไหนๆละอ่ะฟรีเซอร์ด้วยอ่ะดูให้หมดเลยอ่ะ ฟรีเซอร์ก็เท่ อัพหน่อย ฟรีเซอร์วางได้3ตัวนะมันมีบอกด้วยนะว่าวางได้กี่ตัวตรงนี้เห็นไหม ดี ฟรีเซอร์3ตัวอันนี้วางได้3ตัวอุคิโอล่า โจทาโร่2ตัว เนี่ยมันมีบอกเลยดี มีฟรีเซอร์อีโว นี่เป็นไง mythic ทุกตัวมี cosmetic นะครับเชื่อ drop 2เลยหรอแต่ผมได้แล้วไงไม่ได้ใช้แล้วไง drop 2เลย <laughs> แบบนี้ตัว mythic มี cosmetic ทุกตัวเลยนะ ผมใส่ให้ดู นี่ เวลาใส่ก็กดตรงนี้มันจะเป็นรูปเนี่ย รูปข้างๆดวงตาเนี่ย มีเอฟเฟกต์ด้วยนะตอนกดดู
俺はコケにされると結構根に持つタイプでな。
นี่ไงมีเสียงภาคญี่ปุ่น สุดยอดปะ อุ้ยไม่ใช่ปลดล็อก มาดันล้ามาดันล้าอะไรกัน พวก legend rare นี่ไม่มีฮะ นี่เป็นไง ซ้ายทีขวาทีกระเด้าคู่ ผมชอบใส่แชงนะมันดูแบบ เรียบง่ายดิ เท่ด้วย มีฮาคิราชัน
滅獄し、セグ
นี่เป็นไงดึงหอกด้วยโคตรเท่มีเสียงพากย์ด้วยเป็นไง
現実を。
ว้าแสบตา ฟรีเซอร์ฟรีเซอร์เนี่ยด้วย นี่เป็นไง ไม่เคยดูแต่ก็เท่ รีเจนไม่มีนะ ไม่มี เชี่ยคามูซาลี่ เดี๋ยวคานิกิกับฟรีเลนผมยังไม่มี ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ID ผมเล่นมาประมาณเกือบๆ2วันก็รู้สึก enjoy กับ map นะ แต่ผมก็ยังรอเล่น AV อยู่นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่อยากจะลองเข้ามาเล่น map นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์Discord กับลิงก์เกมไว้ให้นะครับ มีโค้ดด้วยแปะไว้ให้เผื่อใครอยากจะเล่น ทุกคนคิดว่าต้นไม้นี่มันปีนได้ปะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะที่เข้ามารับชมที่ผ่านมารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมขอตัวไป แจ้ง dev ก่อนไป report เพราะว่าลงลิฟต์แล้วมันไม่ drop ฟรีเลนเสกฟรีเลนเข้ากระเป๋าให้ผมหน่อยผมไม่ไหวละผมล้าละ เดี๋ยวผมให้20